สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถามมาตอบได้ อี พี สามแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เพียงมารับคำท้าของคุณ เอ่ม เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะ เจ คิว แอล วาย Channel ค่ะ ก็วันนี้จะมาเล่นเกมเนี่ย อ่านไม่ออกนะคะ ขี้เกียจอ่านนะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เห็นกำลังฮิตกันมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะมาเล่นกัน รีสตาร์ทต้องกดเมาส์ใช่ไหม ไอ้สามเหลี่ยมนั้นระเบิด อ๋อ ไอ้สามเหลี่ยมระเบิดใช่ไหม เอือก แล้วทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นล่ะ นี่แหละเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกมเมอร์ เออไม่ใช่แล้ว ไม่ ไม่เชี่ยวชาญแล้วค่ะ ต่อกันเลย ไม่ยอมแพ้หรอก ฉันต้องถึงเส้นชัยให้ได้ มา เออ ไม่รอด เออ เรื่องเกมนี้เพียงถนัดมากๆเลยนะโห ตอนนี้มีสมาธิกว่าอ่านหนังสืออีก เออ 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 เป็นไรกับด่านเมื่อกี้เนี่ยฮะ ไม่ฉันไม่รอดสักที รอดแล้ว เออ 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 ฉันจะต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ กลับบ้าน เออ ลาก่อย มันแค่กระโดดแค่นี้เองเหรอ เออ ลาก่อย เออ ตายไปกี่ชีวิตแล้วเนี่ย เออ รำคาญระเบิดมามากเลย แต่มันก็หนุกดีนะ เพลินดีเอิ่ม อ้าว ทำไมไม่ อยากรู้จังว่าคนที่สร้างเกมนี้เขาเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย เออ ลาก่อย ไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ มีแต่อีตัวบ้านี่เหรอ วันนี้เราก็มาเล่นกันแบบว่า เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการแคสเกมของเพียงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพียงด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นเกมนี้นะคะ ก็ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะ